ครัวรกไปไหมครับ มาจัดระเบียบให้ดูโปรขึ้นได้ง่ายๆครับ ด้วยเคาน์เตอร์ ครัวดีไซน์โมเดิร์นนะครับพื้นที่เก็บของเพียบวางไมโครเวฟก็ได้เก็บของก็ครบนะครับ สวยแข็งแรงแล้วก็ใช้งานคุ้มทุกตารางนิ้วครับ ตั้งมุมไหนก็ดูดีเหมาะกับบ้านคอนโดและพื้นที่ที่ต้องการความเป็นระเบียบ เปลี่ยนครัวธรรมดาให้เป็นครัวในฝันนะครับด้วยเคาน์เตอร์ครัวดีไซน์โมเดิร์นนะครับ หนึ่งร้อยคูณสามสิบหกคูณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ ที่ออกแบบมาเพื่อการจัดเก็บอย่างมีสไตล์ แล้วก็ใช้งานจริงคุ้มค่าทุกตารางนิ้วครับ พื้นที่ top ขนาดใหญ่ให้คุณวางไมโครเวฟหม้อปรุงหรืออุปกรณ์ทำอาหารได้อย่างเป็นระเบียบครับ มีตู้เก็บของด้านล่างนะครับ จัดเก็บได้หลากหลายทั้งหม้อกระทะขวดเครื่องปรุง แล้วก็อุปกรณ์ครัวต่างๆนะครับ ดีไซน์สีไม้ทันสมัยครับ เข้ากับทุกสไตล์บ้านนะครับ เพิ่มความอบอุ่นให้มุมครัวนะครับ ประหยัดพื้นที่สุดพื้นที่สุดๆครับเหมาะสำหรับคอนโด บ้านที่มีพื้นที่จำกัด หรือว่าอยากได้อยากเพิ่มพื้นที่เก็บของในครัวนะครับ ผลิตจากวัสดุ เอ็ม ดี เอฟ คุณภาพดีแข็งแรงทนและก็คงทนนะครับ รับน้ำหนักได้ดีอีกด้วย ประกอบง่ายเคลื่อนย้ายสะดวก และก็เหมาะกับทุกบ้านที่ต้องการความเป็นระเบียบเรียบร้อยและใช้งานได้จริงนะครับ เพิ่มเติมรายละเอียดสินค้า เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับขนาด หนึ่งร้อยคูณสามสิบหกคูณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ สีเป็นสีไม้นะครับ ส่วนวัสดุก็ เป็น เอ็ม ดี เอฟ นะครับ น้ำหนักบรรจุก็ สามสิบหกจุดสาม กิโลกรัมนะครับ ประกอบเองได้ง่ายนะครับ เรามาดูคุณสมบัติเด่นกันนะครับ ก็คือว่า ประการแรกก็คือประหยัดพื้นที่ใช้งานคุ้มทุกซอกนะครับ หยิบจับสะดวกจัดเก็บเป็นสัดส่วน ดีไซน์สวยโมเดิร์นเข้ากับบ้านทุกสไตล์นะครับ แข็งแรงทนทานแล้วก็รับน้ำหนักดีนะครับ เคลื่อนย้ายง่ายประกอบก็ไม่ยุ่งยากนะครับ มาดูวิธีการดูแลรักษานิดนึงนะครับ ก็คือหลีกเลี่ยงการการกรีดการขูดของจากของแข็งนะครับ หลีกเลี่ยงความร้อนสูง ความชื้นจัดและก็แสงแดดตรงนะครับ เช็ดด้วยผ้านุ่มหรือไม้ปัดฝุ่นนะครับ หรือถ้ามีคราบก็ใช้ผ้าหมาดๆนะครับ เช็ดตามด้วยผ้าแห้งนะครับ ห้ามใช้น้ำยาหรือสารเคมีที่รุนแรงนะครับ เติมพื้นที่เก็บของให้ครัวของคุณดูเป็นระเบียบ ขึ้นได้ทันทีนะครับ เคาน์เตอร์ครัวดีไซน์โมเดิร์นแข็งแรงสวยเรียบหรูใช้งานคุ้มค่าทุกตารางนิ้ว จัดให้ครบทั้งพื้นที่ว่างวางของแล้วก็ตู้เก็บของในตัวครบจบในตัวเดียวครับท่านครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ